กำลังเดินทางไปเชียงของครับ วิวโคตรดีเลยครับ สวยมากครับ ฟ้าหลังฝน ถนนเส้นเชียงของเส้นนี้ครับ จะลงไปที่ท่าเรือครับ ถ้าหน้าหนาวมาเช้าๆจะมีทะเลหมอกข้างล่างนะครับบริเวณข้างหน้านี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวห้วยทรายมานครับ ริมโขงอำเภอเชียงของครับ พาราไดซ์โรด ภาพวาดศิลปะบริเวณริมฝั่งโขงครับ จุดชมวิวห้วยทรายมานครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วนอุทยานห้วยน้ำช้างครับ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ เราจะขึ้นไปกางเต็นท์ครับ ดูซิว่าเราจะกางเต็นท์ได้หรือไม่ครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
วนอุทยานอยู่ตรงนี้ก็ครับ
ขึ้นตรงไปแล้วมี นั่นครับใบไม้ขึ้นขวาเนี่ย ตรงไปมันจะมีวนอุทยานนี่นะ
อ๋อ ครับผม
เนี่ยได้ครับ
พอจะมากางเต็นท์นี้ได้ก็ครับนี่
โอ้ไปติดต่อได้อยู่
เดี๋ยวลองติดต่อพอเนาะมาจากเส้นทางนี้ครับ ตรงเข้ามาเราก็จะเจอทางแยกขึ้นวนอุทยานห้วยน้ำช้างครับ ตรงขึ้นไปเป็นวนอุทยานตรงนี้ ตรงไปจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงขึ้นมาเลยครับ ยินดีต้อนรับ ตรงนี้ป้ายเยอะแยะเลยครับ บอกทางครับ แต่จุดกางเต็นท์อยู่ข้างบนนี้ครับ ขับรถขึ้นไปได้เลยครับ สวัสดีครับ ตรงนี้เปิดให้กางเต็นท์ก็ครับผม กางได้อยู่นะครับเนาะ ทางเข้าทางล่างนี่เปิดจะปิดก็ครับ เข้าออกได้มันก็ครับ
เอาได้
พอดีว่าจะไปแอวในเมืองตัวอีนะ แต่มีเจ้าที่เฝ้ามันก็ครับ
อยู่ที่ทุ่มอะ
อ๋อครับผม
แต่เอากระโดดลงก็แต่เขาก็รอดได้
อ๋อ
เครื่องรอดได้
ครับ กางตรงนี้ได้เลยมันก็ครับ
กลางหน้านี่ได้
อ๋อ มีตีเดียวตรงนี้มันก็ครับ กางได้เลยเนาะครับ ผมคนเดียวครับ ครับผม อยู่ในเมืองครับ
กันตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ในตอนนี้ อยากจะบอกว่ารัก
วันนี้มากางเต็นท์ที่วนอุทยานห้วยน้ำช้างครับ มาอยู่เต็นท์เดียวเลยครับคืนนี้ครับ มืดมากวันนี้ ก็จะมีเต็นท์ผมคนเดียวแล้วก็ ไฟของสำนักงานครับ มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ มีห้องน้ำใช้ด้วยนะครับ โอ้ ตรงนี้บรรยากาศดีครับ เงียบสงบดีมากเลยครับ คืนนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายสวยๆให้ดูนะครับ ประดับไฟเรียบร้อยแล้วครับ คืนนี้ สวยๆเลยครับเต็นท์เดียว อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะทานข้าวก่อน โอ้หิวข้าวมาก วันนี้ไปซื้อกับข้าวที่ถนนคนเดินเชียงของมา สองสามอย่างนิดๆหน่อยๆ กางโต๊ะก่อน กับข้าวเย็นนี้ครับ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง10 บาท แล้วก็ ปีกไก่ทอด ชิ้นหนึ่งนี้20 บาทครับ แล้วก็มี อะไรนะของหวาน ข้าวเหนียวลำไยอีก10 บาทครับนี้น่าจะอยู่ท้องครับคืนนี้ ลองชิมดูซิ อร่อยครับ ทานคู่กับน้ำแก๊กฮวยเย็นๆหน่อยครับ ชื่นใจจริงๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับผมเมื่อคืนฝนตกหนักเอาเรื่องเหมือนกัน วันนี้ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยครับ ที่วนอุทยานห้วยน้ำช้างครับ ตอนนี้ฝนก็ยังโปรยๆอยู่นะครับแต่ฟ้าก็เปิด บรรยากาศช่วงเช้าครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ ตอนนี้ก็ตากเต็นท์ไว้ก่อนครับ แต่ถ้ามันแห้งเดี๋ยวค่อยเก็บข้างหน้านี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ใหญ่มาก ถ้ามีเรือเอามาเรือมาพายน่าจะสวย บรรยากาศดีครับดูครับเข้าไปข้างในครับ บริเวณลานกางเต็นท์ครับ สามารถกางได้หลายเต็นท์นะครับแต่พื้น มันจะเอียงหน่อยครับ ก็ต้องหามุมหาตำแหน่งกันเอาเองเนาะมันจะเอียงๆหน่อย ก็พอนอนได้ครับเอียงๆแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับไว้บริการ เป็นชักโครกด้วยนะครับสำหรับคนสูงอายุโอเคเลย อาบน้ำได้ มีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็มีก๊อกน้ำล้างไม้ล้างมือล้างจานได้ด้วยครับ สบายเลย เช้านี้มาดริฟกาแฟกันดีกว่านะ ดริฟกาแฟนั่งดูวิวอ่างเก็บน้ำ กาแฟแบบนี้ง่ายดีครับ คั่วเองครับ บันไดลงไปเที่ยวสันเขื่อนครับ เราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะครับ เดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็นป้ายจุดชมวิวนะครับ ตรงที่เราเดินลงมาพอดีเลย ห้ามบุคคลภายนอกจับสัตว์น้ำทุกชนิดในบริเวณอ่างเก็บน้ำ เดินไปเที่ยวอ่างกันครับ โอ้ยกว้างมาก เย็นๆน่าจะสวยนะเนี่ย เมื่อวานไม่ได้มาถ่าย อยู่ดีมากครับ อ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้ครับ น้ำเยอะมาก ฟ้าสวยมากครับวันนี้ ฝนตกเมื่อเช้าครับ ตอนสายๆแดดออกละ นี่ครับ มีจุดชมวิวตรงนู้นด้วยครับ เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปดูสักหน่อย นี่ครับ จุดชมวิว ฝั่งนี้สามารถมองเห็นประเทศลาวเลยนะครับ ตึกสองตึกไกลๆนู้นนะครับ ตึกของฝั่งลาวนะครับ ไกลมากครับ ข้างในนี้เข้าไปดูจุดชมวิวได้ครับ เป็นทางเข้าไปเลยครับ เข้ามาข้างในก็จะเจอรูปปั้นแบบนี้เลยครับ บริเวณนี้สวยมากครับ มีชิงช้าให้นั่งครับ ถ่ายรูปบอกรักฮักกอดกันที่บ้านแฟน เมื่อวานได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ บริเวณแนวสันเขื่อนตรงนี้แล้วก็จุดชมวิวแถวๆนี้นะครับ ไม่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ต้องไปกางที่วนอุทยานอย่างเดียวนะครับ ข้างบนครับ ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ของอ่างเก็บน้ำเขาจะมาไล่ที่นะครับ นี่ครับ ต้องกางข้างบนอย่างเดียวนะครับ ข้างบนก็กางฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แต่สันเขื่อนนี่ห้ามกางนะครับ ลงมาเที่ยวได้ครับ